วันนี้ผมจะพามาชม Honda adv หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เจ้าคันนี้มี character ที่ชัดเจน ไม่เหมือนคำว่าสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในรุ่นอื่นๆเลยนะครับ character ที่ชัดเจนในที่นี้คืออะไร ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ มันเปรียบเหมือนกับคำว่ารถ เอส ยู วี ด้วยความที่ทางดำก็ได้ อารมณ์แบบขี่ไปทำงานทุกวันนะครับ เสาร์อาทิตย์อยากจะไปกางเต็นท์ ตั้งแคมป์กับเพื่อนนะครับ คนอื่นที่เขาขับรถทางดำไปต้องจอดอยู่ถนนและเดินเข้าไปที่เต็นท์ แต่ Honda adv หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี คันนี้ สามารถขี่เข้าไปจอดข้างเต็นท์ได้เลย ด้วยคำว่ารถที่ออกแบบมาเผื่อในกรณีที่ วิ่งออฟโรดก็ได้ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้นะครับ มาชมในรายละเอียดต่างๆ ว่าตัวรถเนี่ยมีฟังก์ชัน มีการออกแบบอะไรล่ะ ที่มันสามารถลุยได้ขนาดไหน และลุยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้นะครับ มาดูคำว่า on road กับ off road นะครับ on road คงไม่ต้องพูดอะไรมาก on road นี่มอเตอร์ไซค์ขอให้มีเครื่องติดเฟรม มีล้อมันก็วิ่งบนถนนแล้วนะครับ แต่โจทย์ของคำว่า off road ใน adv หนึ่งร้อยห้าสิบ คืออะไร สิ่งแรกเลย ดูที่ ground clearance นะครับ ground clearance คืออะไร จากพื้นขึ้นมาถึงใต้ท้อง ตัวใต้ท้องรถเนี่ย จะสูงกว่ารถสกูตเตอร์ปกติ เพราะว่ารถสกูตเตอร์ปกติเขาออกแบบมาวิ่งบนถนนเท่านั้น หรือวิ่ง on road นะครับ ground clearance เขาจะทำให้มันชิดกับพื้นโดยที่ผ่านลูกระนาดได้ก็พอ แต่เส้นทางออฟโรดเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับ การที่รถเนี่ยมี ground clearance ที่สูงกว่าปกติ มันก็จะทำให้เราบางทีเราสามารถผ่านข้ามหินข้ามขอนไม้ได้นะครับ นอกจาก ground clearance ที่สูงขึ้นมานะครับ ตัวรถเนี่ยโช้คหน้ายืดได้มากกว่าปกติรองรับในกรณีที่เราวิ่งในทางขรุขระนะครับ กับอีกจุดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนในคำว่ารถของ Adventure เลย นั่นคือล้อหน้ามีขนาดใหญ่กว่าล้อหลังนะครับ โดยปกติล้อหน้าล้อหลังจะมีขนาดที่เท่ากันในกรณีของรถ on road นะครับ รถวิ่งวิ่งทางดำเนี่ย แต่คันนี้ล้อหน้ามีความกว้างอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว หลังมีความกว้างอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหลัง อันนี้ก็สไตล์บ่งบอกความชัดเจนของสไตล์ของรถ Adventure เลยแหละ แล้วมาดูกันที่ความสูงของเบาะนะครับ ไปถึงพื้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ผมส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรก็ ไม่ได้สูงมากนะครับ คือส้นเท้าผมเนี่ย ถ้าดูจากตำแหน่งขาเนี่ย ส้นเท้าผมลอยจากพื้นขึ้นมานิดนึง ซึ่งถามว่าสูงไหม ส่วนตัวผมว่ามันพอดีนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันสูงมาก แต่จริงๆอ่ะ ตัวรถอ่ะ ถ้าเทียบกับคำว่าสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในรถปกติเนี่ย seat เนี่ย ความสูงของเบาะเนี่ย จะสูงกว่าสกูตเตอร์ปกติ โดยเฉพาะคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยกันขึ้นมานิดนึง แต่จุดเนี้ยผมกลับชอบนะครับ มันจะเป็น feel คล้ายๆกับอารมณ์ที่เวลาเราขับบิ๊กไบค์หรือบิ๊กสกูตเตอร์ที่พอตัวรถเนี่ยสูงมีเบาะที่สูง ซึ่งทัศนวิสัยเวลาเรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะสูงแล้วมันก็จะเห็นได้ไกลกว่ารถที่มันเตี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผมว่าถือว่าเป็นจุดเด่นเลยแหละ เพราะโดยปกติผมขับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จะรู้สึกว่ารถมันจะกดต่ำและเตี้ยกว่านี้นะครับ แต่ส่วนตัวนี้ผมว่า feel มันเป็น feel ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แต่มันได้ท่านั่ง แล้วก็มิติของรถและความรู้สึกในการมองเนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับ Big Bike หรือ Big Scooter เลย และอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพอมาได้ขับนะครับ มี feel หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้ feel ของรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยมันได้ feel ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ คือผมอาจจะอยู่กับ Big Bike กับคำว่ารถมอเตอร์ไซค์ใหญ่มาตลอดด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยผมขับรถยนต์แล้วจะขับไปเรียนตรงแถวสุขุมวิทนะครับ ปรากฏว่ารถมันติดเหลือเกิน ผมเลยคุยกับที่บ้านนะครับว่าขอซื้อมอเตอร์ไซค์เพื่อขับไปเรียนดีกว่า แล้วคุณพ่อผมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนนะครับ ให้ขับบิ๊กไบค์ไปเลย เพราะว่าหนึ่งบิ๊กไบค์มันมีขนาดหน้ายางที่ค่อนข้างใหญ่ feeling ช่วงล่างที่ค่อนข้างดี อุปกรณ์ในการเบรกหลาย ๆ อย่างมันได้ feel กว่ารถเล็กเยอะนะครับ คือขออนุญาตเทียบกับคำว่ารถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในสมัยก่อน สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันจะเป็น feel แบบหน้ายางเล็ก ๆ เบรกก็แบบว่าจะมีระยะที่มันไกลๆหน่อย ส่วนใหญ่คำว่ามอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มันจะเป็นดรัมเบรกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งผมก็เลยออกถนนใหญ่เนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้เอารถต่ำกว่า สามร้อย ซีซี ออกเลย เพราะว่าคุณพ่อผมจะบอกเลยถ้าจะออกถนนใหญ่ให้เอามากกว่า สามร้อย ดีกว่า เพราะมีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า แต่ผมลองมาขับคันนี้ adv150 บอกเฮ้ย feel มันอะต้องยอมรับเลยว่าผมว่า feel มันค่อนข้างจะคล้ายกับคำว่า Big Scooter อย่างพวกใน Forza สามร้อย เลย แต่โอเคกำลังเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้สู้เขาได้นะครับพูดด้วยความว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี อ่ะเครื่องพื้นฐานมันก็เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี ตัวเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถามว่าถ้าโจทย์ใช้ในเมืองวิ่งความเร็วไม่เกินร้อยผมว่ามันเหลือๆละ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ารถแรงไม่แรงอ่ะ แต่การที่รถจะรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยนั่นคือเรื่องช่วงล่าง ซึ่งส่วนตัวผมพอลองขับ adv หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็เฮ้ย เดี๋ยวนี้ feeling รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันได้อย่างนี้เลยเหรอ พอได้ขี่ครั้งแรกก็แอบรู้สึกตกใจนิดนึง เพราะว่า feeling เราจะจำกับรถหน้ายางเล็กๆที่เจอหินเจออะไรหน่อยมันก็สะดุดแล้วนะครับ แต่ด้วยคำว่าตัวรถ adv หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยออกแบบมารถหน้ายางใหญ่ๆโช้คนี่แบบเผื่อกรณีแบบเจอท่อระบายน้ำกลางถนนนะครับ บางท่อมันบุ๋มลงไปบางท่อมันนูนขึ้นมาตัวนี้อัดเข้าไปได้เลยมันเป็น feeling เหมือนขับแบบเหมือนขับรถใหญ่ผ่านท่อ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่ผมชอบเลยนะกรณีเดินทางไกลนะครับ ชิวหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ ตอนนี้ผมปรับชิวให้อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุด แต่กรณีที่แบบเราเดินทางไกลแล้วไม่อยากให้มีลมปะทะตัวมากนะ วิ่ง on-road นะครับ เราสามารถยกชิวขึ้นมาให้สูงขึ้นมาได้นิดนึง เห็นนิดนึงแค่เนี้ยแต่วิ่งจริงๆแล้วเห็นผลมากเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ลมมันเหมือนเลยหัวเราไปได้ระดับหนึ่ง เราอาจจะก้มช่วยนิดนึง แต่ถ้าเกิดเรากดชิวต่ำไปอะจะรู้สึกเลยว่าลมมันอัดปะทะเข้ากับตัวเรานะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่ผมว่าเนี่ยรถเดิมเขาทำออกมาให้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ดีไซน์โดยรอบนะครับ อย่าบอกว่าคำว่า adv หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ มีดีไซน์มีกลิ่นอายแบบอารมณ์คล้ายๆนะครับกับ Honda X adv เจ็ดครึ่งเลยหรือว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ ตัวใหญ่นะครับในตัวรุ่นพี่ แต่คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มีมิติที่เล็กเล็กลงมานิดนึง สิ่งแรกที่ผมชอบเลยนะ คือไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยหล่อเลยเห็นเป็นตัว X นะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟหน้าก็เช่นกันนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี ไม่พอเป็น daytime running light ด้วยนะครับ ก็คือจะติดตลอดและเห็นสว่างมากในที่กลางแจ้งนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยแล้วสไตล์ไฟเนี่ยแบบ จะแบบสไตล์ Honda เนี่ยแบบจะหยักๆขึ้นมานะครับ ผมชอบมากเลยผมว่าผมแอบชอบหน้าตัวนี้มากกว่าตัว X adv อีกนะ ในตัวรุ่นพี่นะครับ แล้วมาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์บอกแบบครบมากๆเลย ตรงกลางเนี่ยจะเป็นความเร็วนะครับ เห็นชัดเจนเลยเกจน้ำมันอยู่ซ้ายมือ ฝั่งซ้ายนี่คือจะเป็นโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จเนี่ยเราสตาร์ทรถอยู่มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณ สิบสี่ กว่านี่ปกตินะครับ มีนาฬิกา มีจับทริปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่คือจะเป็นอัตราการกินน้ำมันนะครับ ที่มันจะค่อนข้างเห็นชัดเจนนะ เดี๋ยวผมบิดให้ดู เนี่ยอันนี้ผมขึ้นขาตั้งคู่อยู่นะครับเนี่ยพอเราบิดเห็นไหมตัวเกจมันจะขึ้นเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะขึ้นว่า กี่กิโลต่อลิตรนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์แบบเห็นชัดมาก เห็นชัดมากนะครับ ผมชอบนะ และชอบอีกจุดหนึ่งคืออะไรนะครับ ออกแบบมาดีมาก ตัวนี้มันเหมือนเป็นกระบังบังแดดนะครับ เพื่อให้อะไร กรณีถ้าเราวิ่งสู้แสงเนี่ย แล้วองศาแสงมันมาเจอที่เรือนไมล์จะทำให้เราอาจจะมองเรือนไมล์ไม่ชัดนะครับ แต่ในจุดนี้ Honda เขาออกแบบนะครับ เห็นไหมมีกระบังแบบเป็นบังแดดแบบใหญ่มาก แล้วก็จะมีแถบด้านล่างนี่นะครับ ที่จะบ่งบอกพวกไฟต่างๆเนี่ยนะไฟสูงนะครับ แล้วก็เนี่ย เอ บี เอส ยังโชว์อยู่เพราะว่าเรายังไม่ออกตัวนะ ออกตัวมันก็จะดับปกตินะครับ เอ บี เอส จะมีแค่ล้อหน้าอย่างเดียว กรณีล้อหลังผมว่าที่เขาไม่เอา เอ บี เอส ใส่เข้ามา เพราะว่าด้วยความที่รถออกแบบมาเผื่อกรณีที่เป็น off road นะครับ ใครที่เกิดใครขี่แบบอารมณ์ hard enduro อยู่จะรู้เลยว่าการใช้เบรกจะไม่เหมือนกับขับทางดำนะ ทางดำเราจะเน้นที่เบรกหน้าเป็นส่วนใหญ่ เอาว่าเบรกหลังไม่ทำงานเบรกหน้ายังไงก็อยู่ถ้าเรามาไม่เร็วมากนะครับ แต่กรณีถ้าเกิดเราวิ่งทางฝุ่นเนี่ยอย่าบอกว่าเบรกหลังนี่สำคัญกว่า สำคัญกว่านะครับ กรณีเราลงเนินเนี่ยถ้าเกิดเราแบบจิกเบรกหน้ามาเลยมีสิทธิ์ท้ายยกแล้วตีลังกาลงมาในกรณีของ hard enduro นะครับ แต่ตัวเนี้ยโอเค ด้วยคำว่า adv หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ hard enduro ที่แบบเราจะไปลุยเนินอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ เข้าทางฝุ่นทางเนินได้อ่อนๆ Honda ก็ออกแบบมาเผื่อว่าเบรกหลังเราจะไปลุยนะ ระดับหนึ่งนะครับ และในจุดนี้เลยคืออะไรนะครับ เบรกหลังเนี่ยโดยปกติที่เราจะเจอรถคลาสประมาณเนี่ยร้อยห้าสิบซีซีเราเจอจะเจอเบรกหลังที่มันเป็นดรัมเบรกนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นดิสเบรกด้วย แต่หน้านี่ก็คือจะเป็นดิสเบรกอยู่ละ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วตัวเนี้ยจะมีไฟที่เป็นตัวไฟฉุกเฉินกรณีที่เรากำเบรกแรงๆเนี่ยแล้วเกิดเหตุการณ์เบรกกระทันหันนะครับ ไฟฉุกเฉินก็จะติดด้วยอารมณ์คล้ายๆกับ ซี บี อาร์ Double อาร์ อาร์ ที่ผมไปลองในสนามช้างนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ลายยางนะครับ ลายยางนี่บ่งบอกชัดเจนเลยว่าเป็น Dual Purpose กึ่งทางดำกึ่งทางฝุ่นนะครับ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลายยางแบบข้าวโพดนะครับ แล้วมาดูที่โช้คนะครับ โช้คตัวเนี้ยตัวนี้เป็นเป็นอีกฟีเจอร์ไฮไลท์เลย ใส่ของมาค่อนข้างดีเลยนะครับ โชว์ว่า sub tank ซ้ายขวาเลย ในส่วนของโช้คหลังนะครับ ในส่วนของโช้คหน้าเนี่ยไม่ได้เป็น upside down นะครับ เป็น telescopic ธรรมดา แต่ผมมีความรู้สึกว่า ผมชอบนะ feeling ของโช้คอะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ นิ่มแต่ไม่ย้วย ผมว่า firm ระดับหนึ่งเลยวิ่งถนนกรุงเทพเนี่ยรู้สึกเลยเจอตกหลุมตกบ่อนะครับที่ผมบอกอะ feeling โช้คค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ feeling ของรถบิ๊กไบค์หรือรถใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรถนะครับ Keyless Go เราพกไว้ในกระเป๋าเดียวนะครับ มาถึงแล้วก็บิดในส่วนนี้นะครับ แล้วก็กำเบรกกดปุ่ม start ได้นะครับ รถก็สามารถ start ไปได้เลย แล้วมาดูในส่วนนี้นะครับ แฮนด์ตัวเนี้ย ถ้าภาษาบิ๊กไบค์เขาจะเรียกว่าแฮนด์อ้วน คือมีขนาดฐานเนี่ยตัวที่จับตุ๊กตาตัวเนี้ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยปกติถ้าเกิดแฮนด์โดยเฉพาะคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแทบจะเป็นแฮนด์แป๊บเล็กๆนะครับ จังหวะที่ ล้มแปะหรือว่าล้มอะไรพวกเนี้ย งอเลย เพราะว่าด้วยความที่แฮนด์มีขนาดที่ค่อนข้างจะบางและเล็กนะครับ แต่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกนะครับ ตัวฐานมันจะเป็นฐานที่ค่อนข้างจะอ้วนและใหญ่เลย และลมนี้หาแฮนด์แต่งใส่ง่ายนะเอาแฮนด์บิ๊กไบค์มาใส่ได้เลย เพราะว่าขนาดเขาเรียกว่าแฮนด์อ้วนนะครับ แล้วก็มาดูในจุดนี้นะครับ ช่องเก็บของ อยากบอกว่าใหญ่มาก อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ กดไปปุ๊บนี่ แล้วดูด้านในนะครับ ด้านในจะมีพอร์ตนะครับ เหมือนที่อารมณ์ที่จุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ แล้วเราก็จะต่อเป็นตัว ยู เอส บี ต่ออะไรก็ได้นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เอาไว้ชาร์จมือถือเลย แล้วก็เราสามารถเก็บมือถือไว้ในช่องนี้ได้เลยนะครับ เป็นช่องที่ ค่อนข้างใหญ่นะ <laughs> ใหญ่นะ มือผมล้วงเข้าไปในใหญ่มากเลย แล้วเรามาดูในส่วนช่องเก็บของใต้เบาะสไตล์ของรถสกูตเตอร์นะครับ เดี๋ยวต้องเปิด on งี้แล้วก็กด seat นะครับกรึ๊บ นี่ ก็สไตล์ของรถสกูตเตอร์นะครับ สามารถเก็บของได้ ระดับหนึ่งนะครับ แล้วมาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับ นี่ท่อไอเสียจะอยู่ด้านขวานะครับ ยกสูงเชิดขึ้นมา จุดนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์อยากให้มาดูท่อกันก่อน ท่อไอเสียเนี่ยอยู่ระดับนี้แปลว่าต้องลุยน้ำได้ระดับแบบนี้แน่เลย โอ้โห ค่อนข้างสูงนะ เมื่อเทียบเราเทียบกับปลายท่อไอเสียเนี่ย แต่ถ้าเรามาดูในฝั่งเครื่องเนี่ย <laughs> ลุยลุยน้ำหนึ่งท่อไม่ได้นะครับ ดับแน่นอน ด้วยความที่เครื่องพื้นฐานเนี่ยเป็นเครื่องตัวเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะ ตัวดูดกรองอากาศเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยนี่คือไอตัวเข้าไปก็จะเจอกรองอากาศเลยนะครับ ซึ่งมันอยู่เตี้ยกว่าท่อไอเสียอยู่ระนาบเดียวกับเครื่องเลยนะครับ ก็ถ้าถามผมว่าลุยน้ำได้ระดับไหน ก็ ลุยได้ประมาณครึ่งล้อนะครับ เพราะว่าตัวหม้อกรองอากาศมันไม่ได้อยู่สูงมาก ในส่วนของพักเท้าหลังนะครับ ก็จะถ้าเกิดจังหวะที่เก็บอยู่มันก็จะเรียบเข้าไปนะครับ กางมาก็จะเป็น feel ประมาณนี้ แล้วมาดูในจุดเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็กดบริเวณปุ่มนี้นะครับ ที่เป็นปุ่ม fuel แล้วเรากดปึ้ง อ่า ตัวฝาเปิดเติมน้ำมันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ และถามว่า Honda adv หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเนี้ยเหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะ ด้วยโจทย์รถน่ะมันอเนกประสงค์มากๆคำว่า เอส ยู วี อ่ะ รถ เอส ยู วี ทำยังไง คันนี้ทำได้หมด Honda ใช้คำว่า adv หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยคือ the first เอส ยู วี bike เลยก็ว่าได้นะครับ จะโจทย์พนักงานออฟฟิศขับไปทำงานในเมืองอ่ะ รถติดๆทุกวันอยากขี่มอเตอร์ไซค์ไม่อยากขับรถอ่ะ ขับรถทีสองชั่วโมง ขับมอเตอร์ไซค์บางทีเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย คันนี้ก็ไปได้ด้วยความที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ความคล่องตัว ความสะดวกสบายของคำว่าสกูตเตอร์บิดอย่างเดียวไม่ต้องเข้าเกียร์นะครับ มันก็มี หรือแม้กระทั่งกรณีคนที่บอกว่า เป็นวิศวกรต้องไปตรวจงานในไซต์อะ ในไซต์เนี่ยพื้นบางทียังไม่ยังไม่ลาดยางยังไม่เทปูนนะครับ ยังเป็นลูกรังยังเป็นดินแดงอยู่เลย รถตัวเนี้ย adv หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ทำช่วงล่างทำออกแบบรถให้เผื่อเราวิ่งเข้าไปใน site เลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งบางทีคนมีที่มีปลูกต้นไม้ทำสวนนะครับ ขี่ลงลุยสวนเลยยังได้เลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกบางทีคันนาที่มันเนินสูงขึ้นมา ground clearance มันสูงอะบางทีขับกระโดดผ่านไปเลยยังได้เลยนะครับ มันอเนกประสงค์จริง ซึ่งตัวรถออกแบบมาเผื่อทุกโจทย์เลยจริง ๆ นะครับ วันนี้ก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณกับ Honda adv หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ